สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ตัวท็อปรหัสตัวถัง ห้าแปดแปด นะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม ค่ะ เครื่องยนต์ VTEC นะคะ ราคาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ รถกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้ใช้งานออกรถ สองหมื่น บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ ในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายขับดีนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยค่ะ VTEC นะคะ รถสีดำภายในสีเบจสีครีมมันตัดกันมากเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ดาว สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ประวัติคนซื้อนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ VTEC เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม Full Option เลยนะคะ Honda CR-V นะคะ สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ VTEC ปี สองพันสาม นะคะ ท็อป ห้าแปดแปด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ